เอาไปที่จำเป็น จำเป็นทุกอย่าง มีรถเต็นท์แล้ว เราต้องไม่ขนของเยอะ เยอะเหมือนเดิม
หมอบก หมอบก แถมมากับเต็นท์นะครับเนี่ยมากลางทราย ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่อยู่นะ เตะไม่ได้เลย หมอบกที่เหมาะสำหรับ กลางในทะเลนะครับชายหาดคือ อย่างนี้นะครับ นี่ นี่เรามาลงสมอกันนะครับเอาอยู่ครับตัวนี้ อยู่แน่นอน อยู่แน่นอนแต่ว่ามัน แรงมากครับตอนนี้อยู่นี่ วันนี้เราจะมากินหมูกระทะ กันที่ EOD นะครับ แหมมีเจ้าถิ่นมาด้วย เจ้าถิ่นมารอ เจ้าถิ่นมารอต้อนรับนะ แรงจริงๆ โอ้ย ยังหนักยังหนัก รอดไหมเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว พายุเข้าครับพี่น้อง โอ้ย กระจุยแล้วข้างล่าง กางทับไว้ด้วยนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ยกขึ้นเลยเนี่ยกระดกขึ้นเลย พายุจ้า ไม่หลับเลย ตีสามตีสี่แล้ว สุดยอดเลย ลองเต็นท์นะครับ เจอลมฝนนะครับ อยู่ที่ Rayong หาด EOD เสาหลุดไปแล้วหนึ่ง ยังดีได้สมอใหญ่หน่อย ไม่ได้หลับได้นอนเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเสาจะรอดถึงพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ สุดยอด ดีหน่อยฝนหยุดละ สาดมาถึงนี่เลยเนี่ย อุ้ย เป็นห่วงกระทับนี่นะ ไฟชีตนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้เช้า เป็นยังไง น้องๆมาเก็บขยะ ที่ลมพัดมานะครับ น้ำพัดมา
It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.